2. อริยธรรมสูตร ว่าด้วยอริยธรรม และอนริยธรรม 179 ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงอริยธรรม และอนริยธรรมแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า อนริยธรรมอะไรบ้าง คือ 1. ปาณาติบาต ถึง 10 มิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอนริยธรรม อริยธรรมอะไรบ้าง คือ 1. เจตนางดเว้นปาณาติบาต ถึงข้อ 10 สัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอริยธรรม อริยธรรมสูตรที่2จบ